สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุกมาสอนเทคนิคการเล่นท่า Dumbbell Concentration Curl ได้อย่างถูกต้องนะคะ ใน action ที่ 1 และ action ที่ 2 จะเป็นท่าฟอร์มเล่นที่ผิดนะคะ action แรกจุดที่วางข้อศอกอยู่สูงเกินไป แถมยังใช้แรงจากหลังและไหล่ในการช่วยออกแรงนะคะทำให้เล่นไม่โดนตรงกล้ามเนื้อหน้าแขนหรือ bicep muscle นะคะ ใน action ที่ 2 ก็เช่นกัน ข้อศอกอยู่ต่ำกว่าหน้าขามากเกินไป เวลาที่ยกดัมเบลขึ้นอาจจะต้องใช้การโน้มตัวทำให้การโฟกัสกล้ามเนื้อที่ต้องการหวังผลนั้นผิดจุด มาดูฟอร์มที่ถูกต้องกันใน action ที่ 3 การจับดัมเบลให้จับโดยล็อกข้อมือให้ทะมัดทะแมง จุดวางข้อศอกให้อยู่ตรงหน้าขาพอดี ตามรูปเลย พยายามเกร็งไหล่หลัง หน้าท้องไม่เขย่าไม่ส่ายและไม่โฟกัสตรงหลังไหล่ ให้โฟกัสตรงแขนต้นแขนที่เรียกว่า Biceps ดึงขึ้นออกแรงหายใจออก หักดัมเบลในจังหวะที่ดึงขึ้นเข้าหาลำตัวนิดนึงวางดัมเบลลง ให้ปล่อยน้ำหนักสบายๆ นั่นคือการผ่อนแรงให้หายใจเข้า ดึงขึ้นออกแรงคิดถึงตรงกล้ามเนื้อตรงหน้าแขน แล้วหายใจออก แนะนำให้ทำทีละข้างโดยข้างละ 10-15 ครั้ง บ่อยครั้งที่หยิบน้ำหนักที่หนักเกินไปทำให้เล่นแล้วบาดเจ็บได้นะคะ ดังนั้นควรจะเลือกน้ำหนักที่พอเหมาะพอดีกับความสามารถของเรา เพื่อที่จะทำให้เราเล่นได้ฟอร์มที่ถูกต้องก่อน และไม่บาดเจ็บ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ชอบคลิปครู ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ตอนนี้ให้ดาวกันได้แล้วนะ